สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน beautyhairlady นะคะ จะมารีวิวครีมฟอกสีผม nigao maxx light Smooth and Shine กันค่ะ ตัวนี้เป็นครีมฟอกสับปะรดที่เลื่องลือชื่อกันมากเลยนะสำหรับใครที่ฟอกผมก็น่าจะรู้จักแบรนด์นี้กันดีเจ้า nigao maxx light super white กันนะคะ โดยที่มีไฮโดรเจนให้เลือกอยู่ทั้งหมด 4 แบบก็คือ 1 ที่ 3% นะคะ ต่อมาเป็น 6 แล้วก็ 9 แล้วก็ 12 โดยทั่วๆไปคนทั่วๆไปนะจะใช้กันที่ 6 และ 9% เพื่อการฟอกผมนะคะสำหรับเรื่องการฟอกผมทฤษฎีการฟอกผมเนี่ยจะบอกว่ามันมีขั้นตอนที่ ไม่ได้ยากมากแต่ว่าทฤษฎีแล้วก็คนที่ทำได้อะก็ ถ้าเป็นช่างจริงๆอ่ะเขาก็จะต้องเรียนมาพอสมควรเพราะเรื่องการฟอกผมให้ได้สีที่ต้องการอ่ะมันยากจริงๆนะตัวเอง แล้วก็ผมมันก็จะเสียได้ง่าย แต่ว่าที่จริงแล้วคนทั่วไปก็สามารถทำได้ แต่อาจจะทำได้ไม่ดีพอถ้าบ้านๆกัน ก็ทำได้เหมือนกันเนาะก็มาดูดีกว่าว่าตัวเนี้ยถ้าเราเอาไปใช้เองแล้วมันจะยังไงกันบ้างเนาะตัวนี้เป็น nigao maxx light 9% นะคะ ก็คือมันต่างกันแค่ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกัน เจ้าตัวเนี้ยตัวครีมฟอกอะแต่ไฮโดรเจนที่ให้มาเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราสามารถที่จะใช้ 3 6 9 12% สำหรับวันนี้ที่เลือกมาก็จะเป็น 9% นะคะ และไฮโดรเจนแต่ละเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันต่างกันยังไง ก็คือ ตามเลขเลยค่ะ 3 6 9 12 12% ก็จะเป็นไฮโดรเจนที่แรงสุดสำหรับฟอกผมคนแบบว่าอยากฟอกขาวมากอะไรประมาณนี้ แต่ว่าที่จริงแล้วอีกแล้วเนาะก็ถ้าเกิดว่าอยากได้ผมฟอกสีเยอะๆ บางคนอาจจะใช้เปอร์เซ็นต์ที่น้อยๆ แต่ว่าหลายๆ ครั้งมากกว่า เพราะว่ายิ่งใช้เปอร์เซ็นต์เยอะไปเลยทีเดียวมันก็ทำให้ผมเสีย ไปเลยทีเดียวเหมือนกัน อันนี้ก็อาจจะต้องไปดูพวกทฤษฎีฟอกผมกันอีกทีสำหรับใครที่ต้องการเป็นช่างทำได้ชำนาญ นะคะ แต่ว่าโดยทั่วๆไปก็จะ ลูกค้าก็จะทำกันที่ประมาณ 6-9% เนาะสำหรับสีผมทั่วๆไป ตัวนี้มันเป็นการฟอกผมก่อนที่เราจะลงสีถูกไหมประมาณนี้เดี๋ยวเอารูปให้ดูว่าถ้า อันนี้เป็นไม่เกี่ยวเนาะเป็นรูปเฉยๆพวกผมที่ฟอกแล้วมันจะออกมา อยากจะฟอกให้ขาวอะไรประมาณนี้ ก่อนที่เราจะลงสี ลงไป ก็คือไม่ว่าเราจะลงสีอะไรเราก็ต้องทำพื้นให้มันเคลียร์มันสวยก่อนถูกไหมเราถึงจะได้สีนั้นเต็มๆถ้าเกิดว่าผมเรายังเป็นสีดำอยู่ใส่สีอะไรไปมันก็ไม่ติดใช่ไหมคะเราก็เลยจะต้องทำการฟอกผมกันก่อนเนาะตัวนี้ ก็เลยเป็นครีมฟอกผมที่แนะนำเนื่องจากความที่หลายๆคนก็รีวิวกันแล้วว่าตัวนี้มันคุณภาพดีใช้แล้วผมมันไม่ได้เสียมากแต่จะบอกก่อนเลยนะว่าไม่ว่าใครฟอกผมอะ ทำร้ายผมทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าจะทำร้ายมากน้อยก็แล้วแต่ว่าเราจะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเนาะสำหรับตัวนี้เขาบอกว่าเป็นครีมลดสีผมระดับสูงสุด super white เพิ่มความสว่างได้สูงสุดถึง 8 ระดับภายในครั้งเดียว ป้องกันภาวะผมเสียจากการฟอกซ้ำหลายครั้ง และการฟุ้งกระจายของผงฟอกบางคนเป็นผงกลัวมันจะฟุ้ง ก็เลยเป็นครีม ใช้งานง่ายเนื้อครีมไม่หนืดให้สีผมสม่ำเสมอ หลายๆคนกลัวความทำแล้วมันจะด่างไหม ตัวนี้เขาก็เลยเคลมว่ามันก็จะ ไม่ด่างเพราะมันเป็นครีม แล้วก็เพิ่มความเงางามให้กับผมด้วยเนาะ ไม่แข็งกระด้างหลังทำสี หลายๆคนรู้เลยว่าทำออกมา เวลาฟอกผมแล้วผมมันจะแข็งกระด้างมาก ตัวนี้เขาก็เลยบอกว่าของเขาเนี่ย เป็นเนื้อที่คุณภาพโอเค ผมไม่ค่อยเสีย ไม่ได้แข็งกระด้างเหมือนไม้กวาดอะไรประมาณนี้เนาะ วิธีใช้นะคะ ก็จะใช้ตัว เราก็จะทำการผสมครีมฟอกกับ Developer ตามระดับความสว่างที่ต้องการ ครีมฟอกก็คือตัวนี้ เขาก็จะเขียนว่า nigao Aromatic Color Cream ตัวนี้นะคะ เป็นตัวครีมฟอกเนาะ นี่จะเขียนว่าเป็น non ammonia ก็คือ ไม่มีแอมโมเนีย เป็น perfect smooth natural extract shine นะคะ หลายๆคนน่ะก็อยากจะหาพวกตัวฟอกที่มันไม่มีแอมโมเนีย เพราะว่าแอมโมเนียใช้แล้วกลิ่นจะเป็นลม อะไรประมาณนี้ บางคนไม่อยากได้กลิ่นแรงมากก็เลยจะมาดูที่ตัวนี้กัน แล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้นานเนาะ มีวันผลิตวันหมดอายุไว้ตรงนี้เรียบร้อย แต่หลายๆคนสงสัยว่าทำไมไอ้พวกครีมฟอกถึงจะใส่แบบนี้ เพราะว่ามันต้องการกันแสงกันอากาศกันทุกๆอย่างอะค่ะ มันก็จะเป็นหลอดที่เป็นแบบนี้เนาะ ต้องใช้ ไม่ให้แสงเข้าไม่ให้อะไรเข้าเลยอะก็เลยจะอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้ พอเวลาใช้จริงก็ต้องเปิดมาแล้วก็ต้องเจาะรูเจ้าฝาเนี่ยให้ ใช้งานทีเดียวเนาะ ไม่ให้มันโดนอะไรมาก่อนเลยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสื่อมปฏิกิริยาเคมี เห็นไหม มันจะถูกเก็บรักษาอย่างดี ถ้าจะใช้อะค่อยใช้ตัวนี้เจาะอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเอาเจ้าครีมฟอกออกมา เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปแกะก่อนที่จะใช้งานจริงเนาะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือตัวนี้มันจะอยู่ในกล่องเดียวกัน เขาก็บอกว่าให้ผสมทั้งสองอย่างอะ ครีมฟอกกับ Developer ในภาชนะที่ไม่ใช่โลหะนะสำหรับร้านเราก็จะมีขายเหมือนกัน เป็นพวกถ้วยพร้อมแปรงคนสีที่เป็นพลาสติกเนาะแล้วก็เอา โดยใช้ไอ้เจ้าสี1หลอดก็คือครีมฟอกกับ Developer อะ มันก็คืออัตราส่วน1ต่อ 1.5 โดยคนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน หลายๆคนถามว่าอัตราส่วน1ต่อ 1.5 ผสมยังไงอะคะ คือ เราก็ใส่ทั้งสองอย่างผสมลงไปในหม้อทีเดียวเสร็จ เพราะอะไร เพราะว่า1ต่อ 1.5 ก็คือตัวเนี้ย101ใช่ป่ะ แล้วตัวนี้1 150 มันก็คือเขาคิดมาให้แล้วอะว่ามันคือ1ต่อ 1.5 ก็คือผสมกันปุ๊บก็จะได้ปริมาตรนั้นพอดีเลยเป็น1ต่อ 1.5 ด้วยปริมาตรที่เขาเตรียมมาไว้ให้เรียบร้อยเสร็จสรรพแล้ว ทีนี้ก็เลยไม่ต้องถามแล้วนะว่าทำไงผสมกันได้เลยจ้ะ หลังจากนั้นก็คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วหลังจากนั้นก็เอาเจ้าครีมเนี้ยมาชโลมให้ทั่วเส้นผม ทิ้งไว้ไม่เกิน 35 นาที แล้วก็ล้างผมด้วยน้ำนวดให้ทั่วศีรษะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด หลังจากนั้นก็สระผมแล้วก็เป่าลมให้แห้งนะคะ สำหรับตัวนี้เนาะก็จะมีส่วนประกอบประมาณนี้เนาะแล้วก็ต่อมามาดูที่ตัวไฮโดรเจนหรือ Developer Cream กันค่ะ ตัวนี้เป็นที่ 9% เนาะตัวนี้ก็จะใช้ผสมกับครีมเปลี่ยนสีผม คือไอ้เจ้าตัว 9% อ่ะ บางคนจะทำสีใช่ปะแต่ว่าเขาไม่ฟอกก็ได้ เขาก็จะใช้สี ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวสีที่ไม่ใช่ตัวฟอกอะเป็นพวกสี 6.11 สีเทา สี 3 สีน้ำตาลอะไรก็แล้วแต่มาผสมกับตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันจะทำให้สีผมมันอ่อนลง ก็ผสมกันเสร็จแล้วก็ย้อมเป็นสีผมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เลย เขาก็เลยเขียนว่าใช้ผสมครีมเปลี่ยนสีผม nigao Life หรือใช้สำหรับผสมครีมลดระดับสีผม maxx light ก็คือมันใช้คู่กันทั้งสองอย่าง นั่นแหละจ้ะ เวลาทำสีเนาะเขาก็จะบางคนอะถ้าต้องการทำพวกสีเทาสีอะไรที่มันสว่างมากๆ เขาก็จะซื้อชุดนี้ไปก่อนเป็นการฟอก พอฟอกได้ผมประมาณขาวๆ ตามที่แบบแล้วแต่นะบางคนว่าจะเอาระดับเท่าไหนเลยประมาณนี้พอได้ระดับที่ต้องการปุ๊บ ก็ค่อยซื้อตัวสีไปผสมกันแล้วก็ลงอีกครั้งหนึ่งอันนี้แต่ว่าส่วนนี้ที่รีวิวนี้ก็คือตัวครีมฟอกเนาะโอเคสำหรับอันนี้นะคะ ก็คือเทผสมกันแล้วก็ย้อมได้เลยจบการรีวิวแล้วนะคะสำหรับเจ้าตัวครีมฟอกสีผม nigao maxx light นั่นเองนะคะ ตัวนี้มีเลขจดแจ้งถูกต้องนะคะ ผลิตที่ประเทศจีนแล้วก็นำเข้ามาอีกทีหนึ่งวันเดือนปีที่ผลิตก็จะหมดอายุ 3 ปีนับจากวันผลิตก็ใช้ได้นานพอสมควร และ1ชุดก็จะประมาณสำหรับผมยาวประบ่าไม่หนามาก ถ้าเกิดว่าใครผมยาวๆเยอะๆเนี่ย ก็อาจจะใช้สัก 2-3 ชุดแล้วแต่คนเลยเนาะ แต่โดยทั่วไปเขาก็ใช้กันประมาณ 1-2 ชุดนะคะ ตัวนี้ก็จะฟอกได้ระดับผมที่สีโอเคสว่างขึ้นมาสัก8ระดับ ถ้าใครผมดำมากจริงอาจจะฟอกหลายๆรอบหน่อยจนกว่าจะได้ระดับที่ต้องการ จากนั้นก็ค่อยไปย้อมสีที่ต้องการอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้หลายๆคนบอกว่าใช้แล้วชอบเนื่องจากผมมันไม่ค่อยเสีย แล้วก็ ฟอกได้สว่างดีด้วยค่ะ ก็เลยเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการฟอกสีผมได้อย่างปลอดภัยสม่ำเสมอไม่ด่างอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แนะนำเจ้าตัว nigao maxx light super white ให้สำหรับทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้ร้าน beautyhairlady ต้องลาไปก่อน เกือบลืม อาจจะอยากถามราคาเนาะ ตัวนี้ถ้าทั่วๆไปอาจจะอยู่สักประมาณ100 200อะไรอย่างเงี้ย150ขึ้นไปตามตลาดทั่วๆไป แต่ว่าร้าน beautyhairlady นะคะ ก็มีราคาพิเศษสำหรับลูกค้าที่น่ารัก กดลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์สินค้าไว้ให้นะคะ จะได้เลือกช็อปให้จุใจกันได้เลย ถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจคลิปให้หน่อยนะ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปรีวิวเพิ่มเติมให้อีกในวันหลังเนาะ ถ้าใครมีคำถามอะไรฝากไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ ถ้าตอบได้จะมาตอบให้ทุกๆคนนะจ๊ะ จุ๊บๆค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีผมที่สว่างสดใส ผมสวยสุขภาพดีค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะทุกๆคน